อันนี้เป็นกระบอกไล่นกขนาด สอง นิ้วนะครับ ห้องเผาไหม้หนา สิบสามจุดห้า นะครับ เป็นหนาสุดเท่าที่มีขายในท้องตลาดแล้วนะ ดูวิธีประกอบนะ ในชิ้นส่วนของมันจะมี ตัวกระบอกนะครับ แมกนีโต อันนี้เป็นเป็นเป็นแมกนีโตแบบ แบบเดียวกับที่ใช้ไฟแช็กแก๊สนะ อันนี้เป็นชุดวาล์วออโต้ว่อนแก๊สนะครับ อันนี้เป็นประกับนะครับ ตรงนี้ จะมี ท่อยางซิลิโคนด้วยนะครับ วิธีประกอบนะครับ ก็ เอาหัวจุกแก๊สกระป๋องเนี่ยนะครับ เสียบเข้าตรงนี้นะ เสียบเข้าตรงท่อยางซิลิโคนเนี่ย เสียบเข้าไปปื๊ด นะครับ เสร็จแล้ว เอาประกับ สวมเข้าไปตรงนี้นะครับ ให้รูนี้นะครับ รูเล็กๆเนี่ยกับรูใหญ่เนี่ยมันอยู่ตรงกันนะ ปึ๊บ ดันเข้าไปปึ๊บ เสร็จแล้วก็ ปรับตัวนี้ให้มันชิดกับตูดกระป๋องแก๊สนะครับ อ่ะอันนี้พร้อมละ นะครับ เอาแมกนีโตขันเข้าตำแหน่งนี้ที่กระบอกนะ ก่อนขันก็เช็คประกายไฟก่อน นะ ระยะได้ไหม มีประกายไฟไหมนะครับ ระยะห่าง นะมองเห็นป่ะไม่รู้ มีประกายไฟนะขันเข้าไปปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็ขันอันนี้เข้า อันนี้เป็นชุดประกับก้อนแก๊สนะครับ เวลาใช้งาน ก็จับกระบอกตั้งขึ้นอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเอานิ้วกดที่ตูดกระป๋องแก๊สตรงนี้นะ กดค้างประมาณ สามวินาทีถึงห้าวินาที แล้วแต่เรานะ ประมาณ สามถึงห้า นะ พอกดแล้วก็ปล่อยนิ้วให้สุดนะครับ กดขึ้นให้สุดนะครับ แล้วก็ปล่อยนิ้วออกให้สุด แล้วก็ค่อยกดปุ่มแมกนีโตตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็กด